สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ จะเอาให้หมดตัวเลยหรือไม้หวงห้ามพญานาค ยึดยุติอายัดเงินค่ะพี่น้องคะอย่างที่เรารู้กันเนาะเมื่อวานก็เกิดเหตุการณ์ที่นำลุงพลไปสอบปากคำในกรณีเดียวนะพี่น้องเมื่อวานในกรณีคือเกี่ยวกับพญานาคนี่แหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็เลยขึ้นหัวข้อหยิบยกมาจะเอาให้ตายเลยเหรอหรือไม่ก็จะเอาให้หมดตัวเลยเหรอนั่นแหละคือที่มาที่ไปวันนี้ในการทำคลิป เพราะว่ามาดามหน่อยเห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องคะก็เริ่มตั้งแต่ที่บอกว่ามีคดีฟ้องร้องกันมีการร้องเรียนตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม้ตะเคียนแล้วก็ต่อมาก็ตอนนี้พญานาคเรายังไม่ต้องพูดถึงคดีน้องชมพู่ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันก็คือหนักก่อนหน้านั้นก็จะมีไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนก็ถือว่าหนักไม่หนักเราก็มันก็เป็นคดีเป็นความกันนะคะพี่น้องคะมันก็จะมีการเสียค่าปรับมีการประกันตัวมีการเสียค่าปรับถ้าผิดจริงอะไรจริงมันก็ต้อง ตามมาก็คือไม่ว่าจะเป็นปรับไม่ว่าจะเป็น ต้องทั้งจำทั้งปรับอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นก็คือไม้ตะเคียนเราก็ยังรอผลอยู่ว่าเขาจะออกอะไรยังไงมาขณะเดียวกันก็ต่อมาก็มีปัญหาเรื่องพญานาคมันก็เป็นตามที่คุณอาจพูดล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะคุณอาจก่อนหน้านั้นก็บอกว่ามันจะเจอแบบนี้แน่ๆต้องมีปัญหาแบบนี้แน่ๆอะไรประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องมันก็เป็นจริงตามที่คุณอาจพูดคราวนี้พญานาคค่ะพี่น้องค่ะพญานาคสรุปแล้วว่าเมื่อวานเขาก็ออกมาแล้วเมื่อเช้าก็มีการแถลงข่าวมีการยุติแล้วมีการขึ้นป้ายบอกพญานาคบอกว่ามีการ ขึ้นป้ายห้ามก่อสร้างต่อพูดภาษาแบบบ้านๆเราก็คือห้ามก่อสร้างต่อมีการยึดมีการยุติขึ้นป้ายประกาศบอกแล้วล่ะค่ะว่าไม่สามารถที่จะใครเข้าไปตรงนั้นไม่สามารถที่จะก่อสร้างต่อได้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วแถมเงินในบัญชีที่ ชาว ที่เขาเคารพนับถือว่างั้นเถอะพี่น้องค่ะที่บอกว่าอยากให้สร้างพญานาคนั่นน่ะล้านกว่าล้านสามล้านสี่ก็เป็นประมาณว่าถูกอายัดลุงพลบอกว่าถูกอายัดไปแล้วขณะเดียวกันช่างเกิดยังไงเพราะว่าช่างเขาตกลงกันที่บอกว่าสร้างพญานาคก็คือเป็นทอดๆก็คือท่อนหางท่อนหัวท่อนกลางอย่างที่ว่าเขาตกลงช่างอยู่ที่600,000ในการก่อสร้างสำเร็จในเวลา4 เดือนอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแต่ตอนนี้ก็คือถือว่าถ้าเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้แล้วมาดามหน่อยมองว่ามันก็ 70-80% แล้วล่ะค่ะแต่ที่แน่ก็คือลุงพลจ่ายช่างไปแล้ว 400,000 ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตกลงกันอยู่ที่ 600,000 อีก 200,000 นี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงจะโดนปรับโดนอะไรยังไงไหมเพราะว่าการตกลงระหว่างนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ที่สำคัญล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยหยิบยกมาก็คืออยากจะเล่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยเห็นลุงพลกับทนายตั้งโต๊ะแถลงเมื่อเช้ากรณีที่ มีเรื่องอะไรอะไรอะไรมาดามหน่อยก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับกรณีที่มีทนายคนนี้หรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาให้สัมภาษณ์แล้วพอเขาถามลุงพลอะไรยังไงทนายก็จะพยายามตอบสวนมาเลยนี่ก็ถือว่าไม่ดีแล้วที่สำคัญก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็น ในสิ่งที่ลุงพลอยากจะพูดอะไรยังไง เพราะว่าก่อนหน้านั้นถ้ายังไม่มีทนายมาลุงพลพูดแล้วทุกคนเขาก็ได้เห็น ทุกคนก็มีการอัดคลิปทำคลิป สื่อออกมาไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำการถ่ายทอดสดก่อนหน้านั้น ว่าคดีเป็นมายังไงที่ดินที่จะก่อสร้างอะไรยังไงลุงพลก็บอกมาแล้ว แล้วแถมลุงพลก็บอกว่า ประเด็นที่ มีปัญหาอยากจะเอามาเล่าสู่ฟังก็คือประเด็นที่ลุงพลบอกว่ามีนักข่าวถามว่าแล้วเงินที่เขาโอนมาให้ มาสร้างแล้วลุงพลเสียดายเงินไหมคะประมาณนั้นแหละค่ะเสียดายเงินลุงพลก็ดันไปตอบว่าเงินเนี้ยมันเป็นเงินของ FC ไม่ใช่เงินผมประมาณ แต่ทนายก็มาแย้งว่ามันก็เสียดายอยู่นั่นแหละก็ประมาณ แต่เราก็หยิบยกมาตรงที่ลุงพลบอกว่าก็พอเขาถามว่าเสียดายเงินไหมลุงพลก็ดันไปตอบบอกว่าไม่ใช่เงินผมเป็นเงิน FC นี่มันก็ทำให้เขาแป้วในใจอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคำตอบนี้มันไม่น่าลุงพลไม่น่าจะตอบนั่นแหละค่ะเพราะว่าน่าจะตอบบอกว่าเสียดายครับเดี๋ยวแต่ทำยังไงได้ แล้วที่สำคัญก็คือ มีการแจ้งข้อหาอย่างที่ว่าก็คือบุกรุกป่าสงวนไม่สามารถที่จะทำอะไรในพื้นที่ของกับเป็นการบุกรุกป่านั่นแหละค่ะพี่น้องภาษากฎหมายก็คือเป็นการบุกรุกป่า แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีสิ่งก่อสร้างอะไรยังไง แล้วลุงพลไปตอบว่าลุงพลเขาถามเรื่องที่ดิน ลุงพลก็ไปตอบว่าก็ให้ไปถามเจ้าของที่ดิน เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีคลิปมีข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วบอกว่าลุงจ่าย150,000หรือแม้กระทั่งไปถามพ่อของลุงพลเองปู่ผ่องก็บอกว่าโอเคมีการจ่ายเงินจริงก็คือยืมเงินญาติพี่น้องแต่จำนวนนี้ไม่ได้ระบุแต่ลุงพลบอกว่า150,000ก่อนหน้านั้น มีการระบุออกมาทางสื่อโซเชียลนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เห็น แต่พอออกมาแถลงข่าว พอนักข่าวถามว่าตกลงที่ดินเป็นอะไรเป็นชื่อของคนนี้คนนี้หรือเปล่าลุงพลก็ดันไปตอบบอกอีกว่าก็ให้ไปถามคนนั้นก็คือมันไปก็ให้ไปถามเจ้าของที่ดินประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยการเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นไปอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้เพราะว่าเขามีหลักฐานอยู่แล้วแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ทำไมถึงต้องออกมาเล่ามาดามหน่อยมองอย่างนี้ค่ะถือว่าเป็นห่วงกันแล้วกัน เพราะว่าเหมือนกับว่า คดีแต่ละวันนี้มันจะมาเรื่อยๆ อย่าลืมว่าแต่ละคดีมันก็ต้องถ้าเขาเอาจริง แต่ละคดีมันก็ต้องมีทั้งจับทั้งปรับทั้งจำคุกแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็ตั้งแต่ถ้าผิด ถ้าอย่างเช่นกรมป่าไม้เขาลงแบบนี้ ถ้าเขาเอาผิดจริง ๆ มีข้อเสนอจริงจริง ๆ แล้วมันก็เป็นที่ อย่างที่เขารู้กันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกรมป่าไม้เนี่ยเขามีเอกสารหลักฐานต่างๆ มันจะไปโกหกเขาไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็คือก่อสร้างไม่ว่าจะซื้อมาหรือไม่ซื้อมา ถ้าลุงพลไปบอกว่าตอบว่าไม่รู้กฎหมายเนี่ยมันก็จะเป็นการผิดไปละค่ะพี่น้องคะอย่างที่บอก การที่บอกว่าสร้างอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตามจะไปอ้างสุ่มสี่สุ่มห้าว่าไม่รู้กฎหมายมันก็เป็นไปไม่ได้ยิ่งโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้สร้างพญานาคอะไร เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดามหน่อยจะบอกว่าใครเป็นคนผิดในกรณีนี้ เดี๋ยวมาดามหน่อยจะทำคลิปอันที่2ต่อไปนี้แหละค่ะพี่น้องคะแต่ที่วันนี้ก็คือ ลุงพลเนี่ยพูดตามจริงถ้าจะให้ดีก็คือมาดามหน่อยแนะนำว่า เขาไม่ฟังมาดามหน่อยหรอกแต่ก็ได้พูดก็ขอพูดกันแล้วกัน เป็นการอยากให้ลุงรับสารภาพไม่ว่าเป็นคดีอะไรก็ตามไม้ต้นตะคงต้นตะเคียนไม้มะค่าอย่างที่ว่าแล้วตอนนี้พญานาคเอาแค่2อันนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ รับความจริงจากโทษมันก็จะ แบ่ง จากโทษมันก็จะลดลงกึ่งหนึ่งอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องถ้าเป็นภาษากฎหมายก็เหมือนกับว่าการที่ทำแบบนี้แล้วถ้าเรารับสารภาพเราอย่าไปบอกสุ่มสี่สุ่มห้าว่าเราไม่รู้กฎหมายมันเป็นการบอกตื้นๆไม่รู้ทนายคนไหนบอกอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องและที่สำคัญก็คือเรารับสารภาพเพราะว่ามันมีพยานหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วกรมป่าไม้เขาเอาแน่ถ้าเรารับสารภาพซ้ายอย่างน้อยๆก็คือมันก็จะลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งแหละค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมว่าการที่มีคดีหลายอย่างเนี่ยมันจะทำให้หมดตัวได้หมดสิ้นเนื้อประดาตัวได้ละค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคดีก็จะมีทั้งจำทั้งปรับแต่ละคดีก็จะมีนู่นแล้วที่สำคัญคุณก็ต้องมีการเสียเงินค่าทนายแหละค่ะเพราะว่าเขานายเขาเล่นคุณอยู่แล้วทนายเขาเล่นคุณอยู่แล้วและที่สำคัญเงินมันก็จะหมดไปคุณจะบอกว่าเงินมีนู่นมีนี่แล้วที่สำคัญเงินก็ ยุติเรื่องสร้างพญานาค จะทุบหรือเปล่าเราไม่รู้เงินโดนอายัดไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าโอเคคุณก็จะมีเงินสดอยู่แหละแต่มันจะมากมายแค่ไหนมันจะพอสู้ไหมกับคดีนี้มันจะพอไหมอะไรยังไงเราต้องมองตรงนั้นถ้าเราสมมติว่าคดีอะไรมาก็ตามเราย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเราผิดหรือถูกถ้าเราคิดว่าเราสู้ไปมีแต่เสียกับเสียละค่ะแต่ถ้าบอกว่าตัวเองรับสารภาพมันก็จะกลายเป็นว่าเหลือกึ่งนึง เหลือครึ่งนึงจะได้ไม่ต้องไปเสียเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ต้องไปเสียอะไรมากมายเพราะว่าการที่คุณดันทุรังที่จะทำนี่แน่นอนล่ะค่ะอันดับแรกก็คือค่าทนายมันมีแน่นอนหลังจากนั้นแล้วก็จะมีการประกันมีการปรับมีการทั้งปรับทั้งจำทั้งคุกอะไรทำนองนั้นเยอะแยะเป็นมากมายเลยค่ะเริ่มตั้งแต่หลักแสนถึง200,000ถึงหลักล้านล่ะค่ะพี่น้องค่ะในการที่รวบรวมคดีหลายคดีนี่ยังไม่รวมคดีของคดีน้องชมพู่นะพี่น้องนะเพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในกรณีส่วนตัวของคดีน้องชมพู่แต่กรณีนี้ก็คือเป็นคดีแค่ส่วนตัวของลุงพลไม่ว่าจะเป็นเอาไม้มาครอบครองเอาไม้หวงห้ามมาครอบครองหรือไม่ก็จะเป็นการสร้างพญานาคที่โดนทุกอย่างแล้วตอนนี้และที่สำคัญก็คือโดนอายัดเงินไปแล้วนี่คิดว่าค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยถ้ามาดามหน่อยเห็นข่าวแบบนี้แล้วมาดามหน่อยคิดว่าสิ้นเนื้อประดาตัวหมดเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะจะเอาที่ไหนจะเอาให้หมดตัวเลยอย่างที่ขึ้นหัวข้อมาดามหน่อยคิดว่าเป็นแบบนั้นล่ะค่ะก็ต้องศึกษาให้ดีดูให้ดีทนายก็ต้องดูดีๆจะไปให้คำแนะนำเขาไม่ว่าจะไปเอาแต่การเงินไม่ว่าจะเอามาแค่ ข้อแย้งไปให้เขากฎหมายมันมีเป็นข้อๆอยู่แล้วมาตราไหนมาตราไหนมันก็น่าจะรู้มันไปพูดถึงกฎหมายตรงนี้มันก็ไม่ได้กฎหมายสลับซับซ้อนอะไรมากมายเลยผู้ใดทำอันนี้อันนี้อันนี้ในกรณีของป่าไม้ในกรณีเขตหวงห้ามในกรณีไม้หวงห้ามมันมีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะจะไปดันทุรังว่าไม่รู้กฎหมายเลยมันเป็นการตอบตื้นๆแล้วก็เป็นการทำให้มีการต่อสู้คดีนู่นนี่ทำให้เสียไม่ว่าจะค่าปรับค่าจับค่าตามค่านู่นค่านี่ค่าทนายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำคุกล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะตามมาล่ะค่ะทางที่ดีก็ทนายก็ต้องระวังให้ดีแต่ทนายคนนี้มาดามหน่อยมองดูแล้วว่า ไม่รู้สิมาดามหน่อยมองดูว่าไม่ค่อย work อ่ะไม่ค่อย work นะเพราะว่าการที่จะออกมานู่นนี่ก็พยายามที่ไปตัดบทลุงพลอะไรยังไง เราก็รู้แล้วรู้ค่ะพี่น้องค่ะว่าลุงพลควรตอบแบบไหน แต่ความจริงคือความจริงในบางทีกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้ทนายย่อมรู้กว่าลุงพลละค่ะโอเคคลิปต่อไปมาดามหน่อยจะทำว่าใครเป็นคนผิดในกรณีไม่ว่าจะเป็นไม้หวงห้าม ไม่ว่าจะเป็นกรณีสร้างพญานาคจะเล่าสู่ฟังว่าใครเป็นคนผิดติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ